ฮะลูกน้องเลยจ้ะคุณทหารทั้งหลาย ทำตามบทกันเลย
นี่แต่เราใส่ที่หวันทองสองข้อ
ครับในลำดับนี้นะครับก็ถือว่านะครับศรัทธาประชาชนนะครับ ก็ได้มากราบนมัสการนะครับ พระมหาด็อกเตอร์
น้ำหมดแล้ววะ
บัญญัติสุจิโต
เอาลูกศิษย์ใจ
นะครับ รวมถึงนะครับ
เอาพระ
มารับแจกวัตถุมงคลหรือมงคลวัตถุเป็นเหรียญนะครับเหรียญนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับเหรียญรูปไข่ นะครับ
ดูพ่อไปเจอ
ของฟรีก็มีในโลกนะครับ
เอามาทั้งหมดเลย เอาใส่พานไป
รุ่นนี้นะ รุ่นนี้ใส่ให้ดีครับถ้าเจอหลวงพ่อเข็มแล้วยิ่งหนาว หลวงพ่อเข็มอ่ะ
ท่านใดที่ยังไม่ได้รับเหรียญหลวงพ่อ วันนี้เป็นรุ่นสร้างอุโบสถหมดแล้วหมดเลย ไม่มีเสิร์ฟแล้ว
อ้าวโอ้มีแทรกด้วยแทรกด้วย
ทำรุ่นเดียว
ไม่เป็นไรครับค่อยทยอยเข้ามา
เนาะ
นะครับค่อยทยอยเข้ามานะครับ
หมดแล้วหมดเลย
มาทุกเดือน
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในการก่อสร้างอุโบสถหลังนี้ ก็คงจะสำเร็จรุ่งเรืองในอนาคต
จันขอไว้2 เหรียญนะครับ
ที่เวลาคณะศรัทธาสาธุชน
รุ่นนี้หายาก ทำแล้วทุบทิ้ง
ยังมีความพร้อม
เฮ้ยเนี่ย
อ๋อมาด้านหลังก็มีนะอาจารย์
ใน
เข้าได้โดยรอบครับได้โดยรอบ
ท่านไม่ว่าอะไรท่านไปได้รอบ
ท่านใดที่
ได้โดยรอบอาจารย์ข้างหลังครับข้างหลังด้านหลังญาติโยม
ในเรื่องสัจรีขอเชิญเลย
เรียกสนุ่มเลย
ท่านให้เรื่องของพี่จริง
ใช่เรียกสนุ่ม
เดี๋ยว
อะไรอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครนะ
อ๋อมา ด้านหลังด้านหลัง
เลขสูงไปหน่อยนะ
ครับไม่ได้เข้าแถวนะครับแต่แจกโดยรอบโดยรอบส่วนแถวก็มีนะไม่เป็นไรนะครับวันนี้ได้รับกันทั่วๆ ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงาน
ตอนนี้ก็สำหรับพิธี
นะครับ <laughs> ครับ
ก็สำเร็จเป็นเรียบร้อย ก็อยู่ในช่วงที่เปิดโอกาสให้บรรดาท่านสาธุชนคนใจบุญ ที่ได้ร่วมบริจาค
รุ่นนี้จะได้ดี
น่าจะเป็นเหรียญรูปไข่นั่งเต็มองค์นะฮะนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับ
ถวาย
ที่ออกในนามของวัดเกาะเกียงนะฮะถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกแต่ไม่ใช่แรกรุ่นนะฮะเพราะว่าท่านเคยออกเหรียญนะครับออกเหรียญเป็นนะเหรียญ นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณด้านหลังรูปเหมือนครึ่งองค์
นะบอกให้จับมาตรงนี้ครับ
นะครับ ก็มาเติมมาเสริมเพิ่มมาเสริมกัน
จับตรงนี้ก่อนนะครับ
เหนียวนะ
เอาทำใดที่ยังไม่ได้รับครับ
อ๋อแจกให้ครบ แจกให้ครบทุก
เป็นของดีของดังของ
นะ คนในบ้านจะถวายให้ครบแจกให้ครบคนในบ้าน
รุ่นสร้างอุโบสถ
นะครับ
ของวัดเกาะเกรียง
ขอท่านเลยครับขอท่านขอท่าน
หลวงพ่อ30
มาไม่ถึงมาไม่ถึงมาไม่ทัน
อ้าวสวัสดีค่ะพี่สาธุอนุโมทนาค่ะ สวยวันสวยคืนเลยนะคะพี่สาธุ
ได้เหรียญยังครับ ไม่ได้ขอเลยครับ ที่บ้านมีกี่คนบอกได้เลยท่านให้
หมดแล้วหมดเลย ไม่เสร็จเลย
นะฮะของฟรีก็มีในโลก
ขอให้ร่ำขอให้รวยครับ รุ่นนี้ไม่สวยแต่รวยได้ครับ
ไม่รับเหรียญก่อนรับแจกเหรียญก่อน